นี่ไงมาแล้ว
ไม่ได้
<laughs> อะไรอ่ะกินอะไรแต่เช้าเลยอ่ะมะม่วง
กินมะม่วง
ม่วงแต่เช้าเลยอ่ะ
กินมะม่วง
<laughs> นี่ไงแต่ก่อนมานอนห้องนี้แหละป้า
ใช่ใช่นอนตรงนี้แหละ
อ่า
กูเจ๋แล้วกูไม่บาอดุลอะไรไม่รู้อดุลอาจารย์
ปู่ปู่จำไม่ได้แล้ว
เอออดุลอาจารย์แล้วไม่บา
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เออสบายดีครับ
อดุล
เออ
อาจารย์ไม่บาบาลาลาเนี่ยถูกอยู่แล้วไม่หรอ
อืม
อดุลไหนลาเนี่ย
เออ
อืม
เคยมาเคยมาแล้ว
เออคือมาแล้วอ่ะ
เคยมาแล้ว
เออ
เออ
<laughs> โอ้
เออคือ ไป
ไป ไหนรู้เจ๋กูก็เด็กกูจ้ะ
อ๋อกินใส่ตะเกียบนะ
ใช่นี่นี่หอยนี่หอย
ปู่ใช้ตะเกียบเหรอ
ใช่ใช่ได้เกียบ นะแล้วกูเจ๋ดิแล้ว
อ๋อ
แล้วเชียงอยู่กูเจ๋เนี่ยปวดเลยเวลามาคือหรอ
อืม เวลา
อืม
อืม
มันตามึงไม่ค่อยดีไง
อืม
มองเห็นแต่มองไม่ชัดไง
มองไม่ชัดด้วย
ใช่ อืม อืม
อืม
อืม เขาแค่ปูถังอะไรแค่ปูถังดิ
อืม
อืมให้เขาเป่าอะไรดิ
อืม
ดิ
อืม
อืมอืม เขาก็เขาเจ๋เขารู้รู้อ่ะดิ
เออ
อืมทุ่งรู้รู้มาเขาเจ๋เขามารู้ก็จะ
อืม
อืม กินได้
กินได้
ก็ แข็งแรง
ใช้ได้นะกินได้โอเคแล้ว
ใช่ กินได้เยอะ
อืม
กินข้าวได้เยอะ กินข้าวได้เยอะกินขนมนี่โอ้ ซื้อขนมที่มาให้ต้องกินขนมกินข้าวเนี่ยผลไม้อะไรแล้วก็ปอกเองได้อะไรได้กินได้อยู่
<laughs> อ่า ชอบอ่ะชอบกินขนม
ใช่ชอบกินขนมด้วยกินซื้ออะไรให้ก็กินกินหมด
อืม <laughs> กินอร่อยทุกอย่างอะนะ
อร่อยทุกอย่าง กินอร่อยทุกอย่าง
<laughs> อร่อยไหมปู
โอ้อร่อย
อร่อยอะ
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
<laughs> อร่อยทุกอย่าง อายุเท่าไหร่นะ
อายุแปดสิบแปด
แปดสิบแปด
อืม มันมันยังดีอะไม่หลงไม่ลืมไม่อะไร
อืม
จำได้ไหม
ดีนะวางแก้วเหล้าแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้กินไม่ได้แล้วไงอายุมาแล้ว
อืม
กินแล้วมัน มันเหมือนกับร่างกายข้างในรับไม่ได้อะเวลากินแล้วมันท้องเสีย
อืม
ก็เลย
อืม
เขาก็รู้ตัวเองถึงไม่กิน
นี่ข้าวกับมะม่วงอะ
กินข้าวกินข้าวกับ
ข้าวกับมะม่วง มะม่วงก็ปอกเองนะ
ปอกเอง
อ่า
ปอกเองได้